จบไปแล้วสำหรับวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง เมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาในรอบ แปด ทีมสุดท้าย โดยในส่วนของทีมลูกยางสาวไทยทีมอันดับที่ สิบสี่ ของโลกหลังจากพ่ายให้กับทีมเจ้าภาพตุรเคีย ทีมอันดับที่ ห้า ของโลกไปสุดมัน หนึ่งต่อสาม เซต ซึ่งเป็นการต่อสู้อย่างเต็มที่แล้วสำหรับสาวไทย ที่ต้องจบศึกนี้ในอันดับที่ แปด โดยที่สาวๆของเราต้องพบกับแรงกดดันอย่างหนัก จากทั้งแฟนกองเชียร์จากเจ้าภาพที่เข้ามาชมกันเต็มสนาม และจากนักกีฬาเจ้าภาพบางคนที่มีการแสดงออกค่อนข้างที่จะว้ากันแรงๆกันไป แต่ก็เป็นเรื่องธรรมดาของพวกเขาเหล่านั้น ซึ่งลูกยางสาวไทยเคยมีประสบการณ์มาแล้วมากมาย กับแรงกดดันในสถานการณ์นี้ และสำหรับของความคิดเห็นแฟนๆต่างชาติหลังจบเกมเป็นยังไงบ้างเราไปดูกันครับ ถึงแม้ว่าผลจะเป็นอย่างไร ฉันก็ยังรักนักวอลเลย์บอลหญิงไทย พวกเขาทำได้ดีมากด้วยจิตวิญญาณที่เข้มแข็ง มีการต่อสู้กับคู่แข่งอย่างไม่ลดละ หวังว่าพวกเขาจะมีความสุขและมีชัยชนะมากมายในอนาคต เจอกันอีกครั้งในวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกฉันรักพวกคุณ ความคิดเห็นถัดไปครับ ในเกมนี้ฉันเห็นผู้เล่นที่แสดงความไม่เหมาะสม สิ่งที่เธอทำกับนักวอลเลย์บอลหญิงไทยนั้นไม่ดีเลย นั่นเป็นเหตุผลที่เธอไม่ชนะใจกองเชียร์ และจะไม่มีวันชนะใจเกี่ยวข้องกับแฟนวอลเลย์บอลระดับนานาชาติ ความคิดเห็นถัดไปครับ คาราครูซเธอทำสิ่งเหล่านั้นเมื่อมีการแข่งขันกับอิตาลีในปี สองพันสิบแปด และได้รับการเตือนใบแดงมาแล้ว แต่ในครั้งนี้โชคดีสำหรับเธอ ที่ผู้ตัดสินเกาหลีรอบนี้ไม่เตือนเธอ เธอควรปรับปรุงตัวเองอย่างมากควรให้ความเคารพผู้อื่น มารยาทนักกีฬาไม่ควรกรีดร้อง หรือตะโกนต่อหน้าผู้เล่นฝ่ายตรงข้าม อีกท่านก็แสดงความคิดเห็นว่า เสียดายที่ฉันไม่ได้ดูทั้งเกม แต่ได้ดูจากคลิปสั้นๆแล้วเห็นว่า นักวอลเลย์บอลตุรเคีย ได้ทำอะไรแย่ๆกับทีมประเทศไทยไปบ้าง ทีมประเทศไทยได้รับความเคารพอย่างมากในโลกของวอลเลย์บอล ไม่ต้องสงสัยเลยพวกเขาได้แสดงความสุภาพโดดเด่นในเวทีนี้ พิสูจน์แล้วว่าเป็นขุมพลังที่แท้จริงในด้านกีฬา รวมทั้งการท่องเที่ยวความสุภาพและอาหารในประเทศของพวกเขา ความคิดเห็นถัดไปครับ ฉันเชื่อว่าอิตาลีจะสามารถเอาชนะทีมตุรเคียได้ แม้ว่าจะมีเสียงโห่ร้องจากแฟนวอลเลย์บอลเต็มสนามก็ตาม พวกเขาอย่างตัวเก่งอิโกโนยังดูสุภาพกว่ามาก ความคิดเห็นถัดไปครับ แค่อันดับโลกในอันดับที่ห้าไม่ได้หมายความว่าคุณสามารถทำอะไรแบบนี้ได้ กับทีมอื่นลองไปดูสิ อันดับที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่เคยทำเลย อับอายกับนักกีฬาของคุณ ใบแดงเท่านั้นที่คุณสมควรได้รับ และความคิดเห็นสุดท้ายครับ ฉันเป็นคนตุรเคีย ฉันรู้ว่าคุณอาจจะคิดถูก แต่ฉันคิดว่าการแสดงความคิดเห็นบนโซเชียลมีเดียในตอนนี้มันแรงแค่ไหน อย่างไรก็ตามที่ฉันเห็น เมื่อกัปตันของพวกเขาตีบอลเข้าไปที่หน้านักกีฬาไทย กอดเขาแล้วขอโทษ ทำไมคุณไม่พูดถึงมันบ้าง ประเทศไทยกำลังเป็นหนึ่งในโซเชียลมีเดีย ทำไมไม่พูดถึงมันบ้างล่ะ คุณต้องยอมรับกับความพ่ายแพ้ ทีมตุรกีเล่นวอลเลย์บอลที่ดุดัน สิ่งนี้ใช้ได้เฉพาะในเกมเท่านั้น และฉันรู้ว่าสาววอลเลย์บอลไทยน่ารักมาก ฉันเห็นด้วย ซึ่งหากพวกเขาเล่นได้ดีกว่านี้อีกหน่อย พวกเขาก็อาจไปยืนอยู่ในรอบสี่ทีมสุดท้ายได้ ขอแสดงความยินดีกับทุกทีมและผู้เล่นที่เข้ารอบการแข่งขัน และหลังจากที่สาวไทยเดินทางกลับบ้าน พวกเขาจะมีเวลาพักไม่นานครับ เพราะว่าจะมีคิวแข่งขันต่อ ในรายการวอลเลย์บอลอาเซียนกลางปี จะจัดขึ้นที่อินโดนีเซีย มีสี่ประเทศคือไทย เวียดนาม ฟิลิปปินส์ และอินโดนีเซีย หลังจากนั้นสาวไทยจะออกเดินทางต่อเพื่อไปแข่งขันในรายการชิงแชมป์โลก ซึ่งเท่าที่ติดตามข่าวสาร ก็น่าจะเป็นสาวไทยชุดหลักของเรานี่แหละครับ ที่จะลงแข่งขันกันต่อ ซึ่งต่างชาติเขาก็อยากพัฒนาทีมของพวกเขา อีกอย่างอาเซียนกลางปี ก็คล้ายรายการ วี เอ็น แอล อาเซียน ซึ่งมีเงินรางวัล มีการถ่ายทอดสด ก็ถือเป็นอีกทางสำหรับสปอนเซอร์หนักๆที่จะเข้ามา โดยที่สาวไทยผมคิดว่าก็อาจจะมีสลับสับเปลี่ยนตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับ เพราะการแข่งขันก็มีตลอดเกือบทั้งเดือนกันยา ดังนั้นก็น่าเห็นใจสาวๆกันมากเลยล่ะ และพวกเราก็จะตามเชียร์กันต่อไปครับ